นี่นะครับ เราจะทอดประมาณสี่นาทีนะครับ ไฟก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ ปลาเราก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำปาท่องโก๋ให้ดูนะครับ วันนี้ จะ ทำสูตรใส่ยีสต์ให้ดูนะครับ สูตรใส่ยีสต์ให้ดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งกิโลนะครับ เรามาเตรียมแป้งก่อนนะครับ วันนี้สูตรใส่ยีสต์นะครับ ผงฟูนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เบกกิ้งโซดานะ ครึ่งช้อนชานะครับ เราจะร่อนรวมกันสองครั้งนะครับ สองรอบนะครับ มาดูนะครับ เราจะร่อนรวมกันสองครั้งนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ ปาท่องโก๋นี่ถือว่าไม่ยากนะครับ อันที่เราทำไม่ได้ก็เพราะว่าเราดูไม่จบนะครับ ดูคลิปยังไม่เข้าใจนะครับ พอดูเพลินๆผ่านๆดูแค่ ครั้งเดียวอย่างนี้นะครับ เราจำไม่ได้หรอกครับ ดูครั้งเดียวจำไม่ได้ครับ เราต้องดู ทบทวนดูบ่อยๆนะครับ ดูให้เข้าใจนะครับ เป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับร่อนสองรอบนะครับ นะครับ ถ้าไม่ทำไปตามขั้นตอน หรือไม่ทำไปตามที่แนะนำนะครับ ยากครับ ผมบอกแค่นี้ยากนะครับ ถ้าอยากมีอาชีพนะครับ ให้ทำนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนที่บอก แล้วก็ให้ดูดูนะครับ ดูให้ดูเลยนะครับ อย่าให้เสียเวลานะครับ อย่าให้เสียเวลาบ่อยๆนะครับ นะครับ อย่าให้เสียเวลานะครับ นี่นะครับ เตรียมแป้งนะครับ เมื่อแป้งได้ ได้แล้วเราก็ใส่กระป๋องไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนวดนะครับ นะครับ เพราะปาท่องโก๋นะครับ ถ้าเราดูไม่เข้าใจนะครับ ดูไม่เข้าใจ ดูยังไม่รู้ไม่อะไรเลยเนี่ย เราจะมันจะยากนะครับ นะครับ จะยากนะครับ เพราะว่าเราทำขายนี่มันจะยากกว่าเราทำกินนะครับ ถ้าทำกินนะครับไม่ยากนะครับ ผมจะไม่สอน ให้ทำกินนะครับ ผมจะสอนให้ทำเพื่อเป็นธุรกิจค้าขายนะครับ นี่บอกจริงนะครับ บอกจริง ไม่ได้กัก ไม่ได้กักสูตรนะครับ บอกจริงทำจริงทำให้เห็นจริงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน นวดนะครับ สวัสดีครับ มาต่อนะครับ มาต่อขั้นตอนนวดนะครับ มาต่อขั้นตอนนวดนะครับ ไม่ยากนะครับ วันนี้เราจะใช้สูตรยีสต์นะครับ จะทำสูตรยีสต์ให้ดูนะครับ นะครับ แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ มีเกลือนะครับ เกลือเนี่ย เราใช้เพื่อแค่เป็นรสชาติเฉยๆนะครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ ต้องการเค็มก็เพิ่มนะครับ ไม่ต้องการเค็มก็ลดเท่านั้นเองนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนี่ก็แค่รสชาติแค่นั้นเองนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ แอมโมเนียในหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแอมโมเนียหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งกิโลนะครับ แอมโมเนียนะครับปาท่องโก๋เนี่ยคือ ถ้าไม่ใส่แอมโมเนียนะครับปาท่องโก๋ก็จะไม่กรอบไม่ฟูไม่สวยนะครับไม่กรอบไม่ฟูไม่สวยนะครับแอมโมเนียนะครับ ถ้าถ้าเราทำให้ถูกหลักถูกต้องแล้วนะครับ จะไม่มีกลิ่นแอมโมเนียนะครับจะมีแค่อายกลิ่นไอแอมโมเนียเท่านั้นเองนะครับปาท่องโก๋นะครับ อยากเป็นนะครับอยากทำเป็นอยากมีอาชีพนะครับ ดูนะครับดูให้จบดูให้เข้าใจค่อยลงมือทำนะครับนี่บอกจริงนะครับบอกจริงสอนจริงนะครับไม่ได้กักสูตรนะครับ นะครับไม่รู้จะกักไปทำไมนะครับ ถ้าถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากเป็นนะครับอยากเป็นอยากทำได้อยากมีอาชีพนะครับต้องให้เข้าไปเรียนรู้นะครับให้เข้าไปเรียนรู้นะครับ แล้วเราก็จะ เป็นมืออาชีพได้นะครับ เรียบร้อยนะครับยีสต์นะครับทีนี้เราจะใส่ยีสต์นะครับดูนะครับใส่ยีสต์มากน้อยแค่ไหนนะครับยีสต์นะครับจำเป็นหรือไม่จำยีสต์นี่ไม่แทบจะไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับปาท่องโก๋นะครับ ยีสต์ใส่เพื่อที่หมักแป้งเฉยๆนะครับไม่ได้ว่าใส่เพื่อที่จะให้มันไปฟูในกระทะนะครับ นะครับใส่ประมาณนี้นะครับถ้าใส่นะครับนิดเดียวนะครับ จะใส่ให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับนิดเดียวนะครับหนึ่งกิโลนะครับ นะครับ ถ้าเป็นอากาศร้อนนะครับ ให้ลดยีสต์นะครับให้ลดยีสต์ลงเลยนะครับให้ลดยีสต์ลงเลยนะครับ นี่นะครับแค่นี้นั่นเองนั่นเองนะครับยีสต์ไม่ได้ใส่นะครับนี่ก็จะเก็บแล้วนะครับ ยีสต์นะครับเมื่อเรา เอาออกมาใช้แล้วนะครับเราต้องเก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับใส่กระปุกนะครับเก็บช่องธรรมดานะครับอย่าเอาไว้ข้างนอกนะครับมันจะหมดอายุนะครับ นี่นะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชก็จะช่วยให้ อ่า ช่วยให้กรอบเหมือนกันนะครับน้ำมันพืชนะครับให้แป้งนี่มันมันมันเกาะตัวแล้วมันก็กรอบนะครับน้ำมันพืชนะครับ ไข่นะครับไข่ขาวนะครับสี่ใบนะครับไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวนะครับใส่สี่ใบนะครับจะใส่สองใบก็ได้นะครับสามใบก็ได้นะครับแต่จะไม่สวยเท่าสี่ใบนะครับสูงสุดคือสี่ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับไข่แดงอย่าใส่นะครับไข่แดงจะทำให้ปาท่องโก๋นี่เรานิ่มนะครับจำไว้นะครับ ไข่แดงอย่าใส่นะครับมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับถามมาว่าใส่ไข่แดงด้วยได้ไหมใส่ได้ครับแต่ปาท่องโก๋เราจะนิ่มนะครับ ทุกอย่างใส่ได้หมดนะครับแต่จะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นี่นะครับไข่ ไข่แดงก็เก็บไว้ไปทำสังขยานะครับ สี่ใบนะครับ สี่ใบนะครับ น้ำนะครับ น้ำอุ่น สามสิบห้า องศานะครับ น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นนะครับทำไมถึงใช้น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นจะนวดง่ายเข้ากันเร็วนะครับ เพราะว่าแป้งปาท่องโก๋จะไม่นวดนานนะครับ จะไม่นวดนานจำไว้นะครับ นะครับหกร้อยนะครับ น้ำจะไม่ตายตัวนะครับ ส่วนผสมอย่างอื่น ตายตัวหมดนะครับ น้ำเท่านั้นที่ไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีเพิ่มหรืออาจจะลดนะครับ น้ำนะครับ แล้วแต่แป้งเก่าแป้งใหม่นะครับ ถ้าแป้งแข็งนะครับ ถ้าแป้งแข็งให้เราเพิ่มเวลาหมักเข้าไปนะครับจำไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าแป้งแข็งไปทอดก็ไม่ฟูนะครับ ทอดออกมาก็จะแข็งนะครับ ถ้าแป้งเหลวก็ทอดออกมาก็จะไม่ไม่สวยนะครับ มันก็จะไม่อยู่ทรงไม่ไม่เป็นตัวปลานะครับ ถ้าแป้งเหลวนะครับ นะครับ แป้งที่เราผสมมาเรียบร้อยนะครับ สูตรนี้จะได้ปาท่องโก๋เยอะนะครับ สูตรนี้จะได้ปาท่องโก๋เยอะนะครับ เพราะว่า เราจะทำตัวไม่หนานะครับ ตอนทอดนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ แป้งปาท่องโก๋นี่จะ จะยากกว่าทุกแป้งนะครับ การนวดแป้งปาท่องโก๋นะครับ เราต้องรู้ เราต้องเข้าใจ เราต้องเรียนรู้ เราต้องดูดูบ่อยๆ ดูซ้ำๆนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าอยากเป็นอยากเป็นมืออาชีพนะครับ เราต้องเข้าไปศึกษานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ คนที่เขาเป็นมืออาชีพนะครับ ให้ถามเขาเลยนะครับ ว่าเขาทำปาท่องโก๋มา กี่ปีเขาถึงได้ขนาดนั้น เขาทำกี่รอบนะครับ เขาถึงได้ขนาดนั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สูตรใส่ยีสต์นะครับ เดี๋ยวนวดข้างล่างนะครับ จะทำจะให้ดูนะครับ น้ำนะครับไว้จะจุ่มมือนะครับ ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ครับจุ่มมือนะครับ นี้สอนละเอียดมากเลยนะครับ ไม่มีคำว่ากักสูตรนะครับ ถ้าจะเป็นมืออาชีพนะครับ ให้เข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ทำช้าๆก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่เห็นนะครับ ช้าๆก่อนก็ได้นะครับ พอแป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ พอแป้งเริ่มเข้าแล้วนะครับ จะบอกเทคนิคนะครับ ให้เราเร่งเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เราดึงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราเร่งอย่างนี้นะครับ แป้งจะไม่ได้ติดมือไม่ได้ติดกระมังอย่างนี้นะครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับในการนวดนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ขั้นตอนนวดนะครับ นี่นะครับ เราจะพักแป้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าสูตรใส่ยีสต์นะครับ ถ้าสูตรใส่ยีสต์ ไม่ต้องหมักนานนะครับ เพราะว่ามันมียีสต์ช่วยนะครับ ช่วยในการหมักนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะ เอาถุงสวมคลุมไว้นะครับ แล้วก็ผ้าปิดไว้นะครับ เราจะพักแป้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมากลับแป้งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มา ดูขั้นตอนกลับแป้ง ขั้นตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมา ดูขั้นตอนเตรียมแป้งปาท่องโก๋นะครับ เตรียมแป้งแล้วก็นวดนะครับ นี่ครับแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งกิโลนะครับ เราจะเตรียมแป้งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนวดนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับ เบกกิ้งโซดาผงฟูช่วยให้ขึ้นฟูนะครับแล้วก็กรอบนะครับ เราจะร่อนสองรอบนะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ ขอให้ดูให้จบนะครับแล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องกลับมาดูอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูไม่เข้าใจแล้วเราไปทำนะครับมันจะเสียเวลานะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับให้ดูนะครับให้ดูเลยครับดูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปลงมือทำนะครับ ทำได้ทุกยี่ห้อนะครับแป้งนะครับทำได้ทุกยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับคุณสมบัติจะไม่เท่ากันนะครับ เรา สามารถที่จะซื้อมาลองได้นะครับทุกยี่ห้อนะครับ ถ้ายี่ห้อไหน ดีนะครับค่อยใช้ยี่ห้อนั้นนะครับ เพราะว่าคุณภาพเอ่อคุณคุณคุณภาพเนี่ยจะไม่ไม่เท่ากันนะครับ ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งทำขนมปังก็ใช้ได้นะครับ ครับ จะปรับแค่น้ำอย่างเดียวนะครับจะปรับแค่น้ำอย่างเดียวนะครับอาจจะเพิ่มน้ำหรืออาจจะลดน้ำนะครับอย่างอื่นปกตินะครับ นะครับให้สังเกตแป้งนะครับที่เรานวดแล้วนะครับว่าอ่อนแข็งเหลวขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยนะครับขั้นตอนขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือนวดนะครับ ยากครับถ้าเกิดว่าเราดูแล้วไม่เข้าใจนะครับถ้าเราดูไม่เข้าใจแล้วไปลงมือทำนะครับนั่นคือยากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนนวดนะครับ ต่อขั้นตอนนวดนะครับ กระมังนะครับกระมังก็ใช้กระมังพลาสติกนะครับจะนวดง่ายกว่านะครับ นะครับ เกลือนะครับเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับต้องการเค็มก็เพิ่มนะครับไม่ต้องการเค็มก็ลดได้นะครับเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลนะครับสองช้อนสองช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแป้งหนึ่งกิโลนะครับแอมโมเนียหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับช่วยให้กรอบแล้วก็ฟูขึ้นฟูนะครับแอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าเราทำถูกหลักถูกต้องนะครับ ก็จะไม่เหม็นกลิ่นแอมโมเนียนะครับแต่ถ้าเราทำไม่ถูกหลักถูกต้องนะครับ แป้งเรานวดไม่ได้นะครับ แป้งเหลวเกินไปแป้งแข็งเกินไปนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้นะครับ ก็จะเหม็นแอมโมเนียนะครับเราพยายาม ดูคลิปบ่อยๆนะครับดูให้จบดูคลิปบ่อยๆนะครับแล้วท่านก็จะเป็นนะครับ นะครับ แอมโมเนียเกลือน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับไข่ไข่ขาวนะครับสี่ใบนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะครับไข่ขาวสี่ใบนะครับ ไข่แดงไม่ใส่นะครับไข่แดงจะทำให้ปาท่องโก๋เรานิ่มนะครับเราจะใส่แต่ไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวนะครับสี่ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับจะใส่สองใบก็ได้สามใบก็ได้นะครับถ้าเกิดเราใส่ไข่ขาวไม่ถึงสี่ใบนะครับให้เราเพิ่มน้ำนะครับ นะครับไข่ขาวนะครับถ้าเราใส่น้อยกว่าสี่นะครับปลาก็จะออกมาก็จะไม่สวยเท่ากับสี่นะครับไข่ขาวช่วยให้ขึ้นฟูนะครับไข่ขาวช่วยให้ ปาท่องโก๋เราขึ้นฟูนะครับถ้าปาท่องโก๋ขึ้นฟูนะครับเราก็จะได้จำนวนปาท่องโก๋มากนะครับเมื่อเราได้ปาท่องโก๋มากนะครับเราก็จะได้กำไรนะครับเราก็จะไม่ขาดทุนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ การเรียนปาท่องโก๋นะครับ จะต้องเรียนให้เข้าใจให้เข้าใจก่อนค่อยลงมือทำนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแบบ ยังไม่เข้าใจนะครับ ดูยังแบบว่ายังเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งแล้วไปลงมือทำนะครับ มันเสียเวลานะครับ มันเสียเวลานะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ดูให้เข้าใจนะครับ ค่อยลงมือทำนะครับ น้ำนะครับหกร้อยกรัมนะครับ น้ำแต่ละถุงแต่ละยี่ห้อนะครับ น้ำจะไม่เท่ากันนะครับ ปรับแค่น้ำนะครับจำไว้นะครับ จะปรับแค่น้ำนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปปรับนะครับ ไม่ว่าแป้งยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ เราจะปรับแค่น้ำนะครับ ให้สังเกตว่าขนาดแป้งที่เรานวด นะครับ ว่าอ่อนแข็งเหลวขนาดไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่าหกร้อยก็ไปใส่หกร้อยอย่างนี้นะครับ บางทีแป้งที่ เอฟ ซี เอามาใช้นะครับ มันอาจจะแข็งหรือมันอาจจะนิ่ม มันอาจจะแป้งเก่าแป้งใหม่นะครับ ให้เราสังเกตเอาเองนะครับว่าเหลวขนาดไหนนะครับ แป้งจะไม่เหลวแล้วก็จะไม่แข็งนะครับ นะครับ เราบอกสูตรจริงนะครับ เราบอกสูตรจริงนะครับ ไม่ได้กักสูตรนะครับ ไม่ได้กักสูตรแล้วนะครับทำไปตามนี้นะครับ สูตรนี้ไม่ใส่ยีสต์นะครับ นะครับ สูตรนี้ไม่ใส่ยีสต์นะครับ ยีสต์ไม่ได้มีผลต่อการที่เราทอดนะครับ ไม่มีผลนะครับ ยีสต์ช่วยให้หมักแป้งเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะยีสต์นะครับ นะครับ เพราะว่าปาท่องโก๋รายละเอียดของปาท่องโก๋นะครับ เทคนิคเคล็ดลับนี่มีเยอะมากนะครับ แต่ละอ่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปนี้ก็จะบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ก็แต่ละคลิปเนี่ยถ้าเราดูนะครับ เราดูให้จบก็สามารถทำได้นะครับ นะครับ แต่ละสูตรก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ จะแตกต่างคือวิธีทำเท่านั้นเองนะครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลงนวดด้านล่างนะครับ เพราะว่าสูงไปนวดไม่ถนัดนะครับ นะครับ น่าจะเห็นนะครับ เราจะต้องเตรียมน้ำไว้อย่างนี้นะครับ เราจะต้องเตรียมน้ำไว้จุ่มมือนะครับ มือก็จุ่มน้ำนะครับ สำคัญทุกขั้นตอนนะครับ อย่าคิดว่าดูแล้วมันว่าน่าจะง่ายนะครับ ง่ายครับ ถ้าเกิดว่าเราดูให้เข้าใจก่อนนะครับ แต่ถ้าเราดูยังไม่เข้าใจนี่ยากมากนะครับ เมื่อจุ่มน้ำนะครับ เราก็ซาวแบบนี้นะครับ ซาวแบบนี้นะครับ ซาวแบบนี้นะครับ ช้าๆก่อนนะครับ คือซาวแบบลุ่มหลวมครับอย่าให้มันแน่นนะครับซาวแบบอย่าให้มันแน่นนะครับ นะครับ ซาวแบบนี้นะครับพอแป้งเริ่มเข้ากันนะครับพอแป้งเริ่มเข้ากันเราเร่งเลยนะครับทีนี้เร่งเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ เร่งเลยนะครับ นี่นะครับให้สังเกตนะครับ ทำไมถึงเร่งครับเร่งถ้าเราไม่เร่งนะครับมันก็ติดมือติดกระมังติดอะไรไปหมดเลยนะครับนี่คือเคล็ดลับในการนวดนะครับ นี่นะครับ จะให้ดูนะครับว่า แป้งปาท่องโก๋ เหลวขนาดไหนแข็งขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับจะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหลวกว่านี้นะครับเหลวกว่านี้นะครับถ้าเราพักแป้งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ชั่วโมงนะครับแป้งเราก็จะเละลงไปเรื่อยๆนะครับอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ จำไว้นะครับ สูตรนี้ไม่ใส่ยีสต์นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มือ น้ำผมนิดๆนะครับเพราะว่าไม่ให้แป้ง หน้าแป้งมันแห้งนะครับ แล้วก็ เราจะพักแป้งสามชั่วโมงครึ่งนะครับ นะครับสามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงนะครับ เราผ้าคลุมอย่างนี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราก็จะมากลับแป้งนะครับเดี๋ยวจะมากลับแป้งให้ดูนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะปิดไว้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มาทำไง นะพ่อพ่อพ่อจะกลับแป้งนะครับพ่อจะกลับแป้งเนาะพ่อจะกลับแป้งให้ดูนะลุงนะนี่นะครับแป้งแป้งนะครับ อ่ะพ่อจะกลับแป้งดูเราแล้วขึ้นมาอย่างนี้แล้วพ่อจะกลับได้ยังไงฮะ
อาเบะ
ฮะ
หนูมาอยู่ฝั่งนี้หนูมาอยู่ฝั่งนี้นี่
มันจะตกนะลูก มันตกได้อย่างนี้ตุบเลย
มาอยู่ฝั่งนี้มา
มันมันไม่มันไม่เสร็จเลย
เอฟ
อืม
ยู
กลับแป้งแค่อันสองอัน นะพ่อพ่อกลับแป้งก่อนนะครับ
ไม่เสร็จนี่แหละจะเสร็จยังไงก็คนกวนมันจะเสร็จยังไง
ขั้นตอนกลับแป้งนะครับ
ตัวกัน
ก็หนูกวน
ขั้นตอนกลับแป้งนะครับมือจุ่มน้ำนะครับเอามือจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำนะครับขั้นตอนกลับแป้งนะครับ แป้งก็จะอ่อนตัวลงเรื่อยๆนะครับ แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ แป้งก็จะอ่อนตัวลงเรื่อยๆนะครับ แป้งก็จะอ่อน นวลเนียนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือกลับแป้งแล้วนะครับ แล้วก็ทุงตัวไม่เหมือนเดิมนะครับ พักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วพักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับโอเคนะครับ ปาท่องโก๋ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่หรือสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเรานะครับ ว่าเราจะทำเล็กทำใหญ่ทำสวยทำทรงไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันขึ้นมาตัวอ้วนตัวไม่อ้วน ตัว เล็กตัวใหญ่ตัวสั้นตัวยาวก็ขึ้นอยู่กับ เราเองนะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่แต่ละเมืองแต่ละอำเภอแต่ละก็ต้องดูเขานะครับ ว่าเขาขายตัวเท่าไหร่ตัวใหญ่ขนาดไหนตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับ เราต้องขาย ให้ เหมือนเหมือนเขานะครับ เขาขายตัวละบาทเราก็ขายตัวละบาทก็ได้นะครับ เราก็ทำเล็กลง เขาขายตัวละสองบาท เราก็ขายตัวละสองบาท แล้วก็ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับ ครับ ช้าๆดู